สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะแนะนำในส่วนของ Mindset ในการเทรดของผมนะครับที่มีต่อการเทรด Forex นะครับเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักเนี่ยเราจะได้มี Mindset ที่ตรงกันก่อนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของการเทรดนะครับ ระหว่างการเทรด Forex กับการพนันเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ แล้วก็เรื่องของ player ในตลาดนะครับ ว่าในตลาดเนี่ยมีใครบ้างนะครับ มีอิทธิพลต่อราคายังไงนะครับ แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกลยุทธ์ของนักเทรดรายย่อยนะครับ หรือว่านักเทรดแบบเราเนี่ยนะก็จะเรียกว่าเป็นนักเทรดรายย่อยเนาะก็จะเกริ่นนำในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆ ที่นักเทรดของเราเนี่ยใช้กันนะครับ ในส่วนแรกเลยเนี่ยก็คือผมเห็นมีคำถามค่อนข้างบ่อยนะครับว่า Forex เนี่ยกับการพนันมันต่างกันยังไง มันก็มีขึ้นกับลงใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือในเรื่องของบ่อนการพนันนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างกรณีถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเกมง่ายๆเนาะอย่างเกมโยนเหรียญหัวก้อยนะครับสมมุติว่าบ่อนการพนันเนี่ยเขาตั้งเกมง่ายๆเนาะว่ามีการโยนเหรียญหัวก้อยถ้าเกิดผมทายถูกเนี่ยเอามาเลยเขาก็จะจ่ายมา9ดอลลาร์ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดผมทายผิดเนี่ยผมก็เสีย10ดอลลาร์ใช่ไหมครับทีนี้เราจะเห็นว่าโอกาสชนะเนี่ยมันก็ 50-50 ใช่ไหมแต่ว่าเราเสียเปรียบเพราะว่าทางบอลเนี่ยเขาเซตไว้แล้วว่าการจ่ายเนี่ยของเขาได้เปรียบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการโยนเหรียญหลายๆรอบเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยค่อยๆเสียนะครับมันจะไม่ได้เสียทีเดียวนะครับแต่ว่ามันจะแพ้ชนะสลับไปมาแล้วก็ค่อยๆเสียเนาะทีนี้กรณีถ้าเกิดมีการโยนเหรียญทั้งหมด100ครั้งใช่ไหมครับผมก็มีโอกาสที่จะทายถูกทั้งหมดประมาณ50ครั้งก็คือ 50% นั่นแหละผมก็จะได้เงินมาทั้งหมดประมาณ450ดอลลาร์ใช่ไหมครับแต่ว่าในตอนที่ผมทายผิดเนี่ยผมก็จะเสียทั้งหมดก็คือประมาณ500ดอลลาร์เนาะเนี้ยพอหักลบแล้วนะครับผลลัพธ์ในระยะยาวเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ายังไงเราขาดทุนแน่นอนนะครับเพราะว่าเราถูกเซตให้เสียเปรียบถูกไหมก็คือลบ50ดอลลาร์ผลลัพธ์การขาดทุนเนี่ยจะเป็นการขาดทุนตลอดไปนะครับเพราะว่าทางบอร์ดเขาเซตไว้แล้วเนาะบอร์ดเนี่ยจะกำไรตลอดไปส่วนเราเนี่ยขาดทุนตลอดไปอันนี้ก็คือเป็นการพนันนะครับผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนแปลงเนาะเพราะว่าเขาออกแบบระบบมาแล้วทีนี้พอเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าบอลเนี่ยเขากำไรตลอดไปงั้นทำไมเราไม่คิดว่าเราเป็นเจ้าของบอร์ดเองล่ะใช่ไหมก็คือเราสามารถออกแบบระบบเองได้นะครับก็คือในส่วนของ Forex เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างระบบเทรดใดระบบเทรดหนึ่งขึ้นมาได้นะครับเพื่อเก็บสถิตินะครับว่าระบบนั้นเนี่ยมี performance เท่าไหร่มี win rate แล้วก็มี risk reward ratio เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นเราสร้างระบบการเทรดง่ายๆนะครับเราลองหาค่าที่ สามารถมี win rate ใกล้เคียง 50% นะครับ แล้วก็อาจจะมี risk reward ratio ประมาณ 1 ต่อ 2 ก็คือเวลาเราเสียเนี่ยเราเสีย 1 ใช่ไหมครับ อาจจะเสีย 1% เวลาเราได้เราได้ 2% นะครับ เสีย 1 ได้ 2 อย่างเงี้ยครับ ก็คือมันเป็นระบบที่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ Forex เนี่ยเราสามารถออกแบบระบบเองได้นะครับ แล้วก็เก็บสถิติขึ้นมา พอเราได้สถิติแล้วเนี่ยเราก็เอาระบบตอนนั้นเนี่ยมาใช้ในการเทรดนะครับ หรือว่าเปิดบ่อนให้ตัวเองนั่นแหละก็ไม่ต้องไปคิดอะไรว่าเราจะแพ้หรือว่าชนะนะครับ ไม่มีระบบไหนที่ชนะตลอดกาลนะครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราสามารถสร้างระบบขึ้นมาเองได้แต่ละระบบเนี่ยก็จะมี performance มี win rate มี RR ที่ต่างกันเนาะ แต่ว่าถ้าเกิด RR เราไม่ได้สูงเกินไปนะครับ หรือว่า risk reward ratio เราไม่ได้สูงเกินไปเนี่ย มันสามารถทำได้ง่ายนะครับ โอเคเนาะ นี้ผมยกตัวอย่างนะครับ กรณีที่เราออกออเดอร์นะครับ ออเดอร์แรกอาจจะเรามองเป็นเทรนขึ้นเนาะ เราก็ออกออเดอร์ฝั่ง buy ใช่ไหมครับ เวลาเราได้เนี่ยเราก็เอา 2% นะครับ ทีนี้เวลาเราเสียนะครับ เราก็จำกัดการเสียอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับทีนี้เวลาเราเสียเนี่ยเราก็จะเสียน้อยกว่าถูกไหมพอเทรดไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะประมาณ 10-20 เทรดนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ละ แต่ว่าช่วงเทรด 2-3 เทรดแรกเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ผลหรอก 3 เทรดแรกเราจะ stop loss หมดเลยก็ได้ อาจจะลบ 1% 3 รอบนะครับ เป็นลบ 3 ใช่ไหมอาจจะผิด 4 รอบ 5 รอบเลยก็ได้นะครับ แล้วก็อีก 5 รอบหลังเนี่ยก็อาจจะมาถูกหมดเลยก็ได้นะครับ ก็บวกกลับมา 10% เนาะ ผลลัพธ์เราก็จะเป็นบวกอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา stop loss เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปหัวร้อนนะครับทำตัวให้เหมือนเราเป็นเจ้าของบ่อนนะครับ ไม่สนแพ้ชนะ รู้แค่ว่าผลลัพธ์ปลายทางเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยเป็นไปตามระบบเนี่ยยังไงผลลัพธ์เราบวกแน่นอนเนาะนี้ก็ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเทรด 6 ครั้งเนาะถูก 3 ผิด 3 ผลลัพธ์ก็คือบวก 2 ลบ 1 ลบ 1 บวก 2 ลบ 1 บวก 2 ก็ผลลัพธ์ก็คือบวกกำไรมา 3% ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเทรดไป 10 ครั้งล่ะเราถูก 10 ครั้งเราก็ได้กำไร 20% ผิดอีก 10 ครั้งก็จะเป็นรายจ่ายนะครับ ก็คือหักลบ 10% แสดงว่าเราเทรดทั้งหมด 20 ครั้ง เราเหลือส่วนต่างก็คือกำไร 10% นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปทำอะไรกับระบบเนี่ยผลลัพธ์เนี้ยในระยะยาวยังไงเราก็กำไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นความต่างระหว่างบ่อนการพนันปกติกับการเทรด Forex เนาะก็พูดง่ายๆว่าถ้ามองในแง่ของสถิติผลลัพธ์อะไรต่างๆเนี่ยคือมันไม่ได้ต่างครับเพียงแต่ว่าเราสามารถออกแบบระบบของเราเองได้ แล้วเราสามารถอยู่ฝั่งบ่อนได้ ส่วนต่อมาที่จะพูดถึงนะครับก็คือกลุ่มผู้เล่นในตลาดนะครับหรือว่า player ในตลาดนั่นเองเนาะส่วนแรกก็คือธนาคารกลางนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือธนาคารพาณิชย์ ส่วนที่ 3 ก็คือบริษัทข้ามชาติ กลุ่มที่ 4 ก็คือนักลงทุนสถาบันนะครับ กลุ่มที่ 5 ก็คือโบรกเกอร์ Forex รายย่อยหรือว่าโบรกเกอร์ที่เราใช้กันเนี่ยนะฮะในส่วนที่ 6 หรือว่าส่วนสุดท้ายนี่ก็คือกลุ่มนักเทรดรายย่อยอย่างเรานะครับ โดยในกลุ่มผู้เล่นเนี่ยมันจะต้อง มีทั้งกลุ่มผู้ที่ได้แล้วก็ผู้ที่เสียใช่ไหมครับ มันจะต้องมีผลประโยชน์นะครับ มันถึงมีการเล่นในวงนี้ขึ้นมาเนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนของกลุ่มผู้เล่นหลัก 5 รายแรกเนี่ย ซึ่งเรามองว่าเป็น Big Player เนาะเราไม่รู้หรอกว่าเขาใช้กลยุทธ์อะไร หรือว่ามีการขาดทุนได้เสียเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ในส่วนของกลยุทธ์ของเขาเนี่ยหรือว่าข้อมูลในส่วนของ Big Player เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนที่เราไม่สามารถหาได้นะครับพูดตามตรงว่าเราไม่สามารถหาได้เลยเนาะว่าเขามีการใช้กลยุทธ์ยังไง แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราสามารถหาข้อมูลของ 5 Big Player ได้เนี่ยก็คือเวลานะครับ ก็คือเวลาเนาะ เวลาคืออะไรก็คือเรารู้ว่ากลุ่มผู้เล่นหลักอย่างสมมติธนาคารใช่ไหมฮะเรารู้ว่าเวลาที่เขาเริ่มทำการอ่ะเป็นเวลาตอนไหนแล้วก็คือยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ตลาดเปิดใช่ไหมฮะต่อมาก็คือช่วงเวลาที่มีข่าวสำคัญทางเศรษฐกิจ ในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นระยะเวลาที่ตลาดเนี่ยมีการเคลื่อนตัวอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งกลุ่ม player ที่สามารถทำให้ราคาเนี่ยมีการเคลื่อนตัวอย่างรุนแรงได้ ก็คืออย่างเช่นสมมติว่าตลาดเปิดหรือว่ามีข่าวออกนะครับราคามีการสะบัดเนี้ยรุนแรงมากเนาะก็คือจะต้องเป็นการเคลื่อนตัวที่เกิดจาก Big Player เท่านั้นนะฮะนักเทรดรายย่อยอย่างเราเนี่ยไม่มีทางไปเคลื่อนราคาของตลาดได้เนาะโอเค ข้อมูลที่เราสามารถหาได้จาก Big Player ก็คือหลักๆก็คือมีแค่เรื่องระยะเวลาที่เขามีการทำการนะครับหรือว่าเข้ามามีส่วนเกี่ยวกับตลาดเนาะในส่วนของนักเทรดรายย่อยเนี่ยซึ่งเป็นนักเทรดกลุ่มเราเนี่ยก็คือประมาณ 95-98% นะครับเป็นกลุ่มนักเทรดที่สูญเสียให้กับตลาดนะครับหรือว่าเป็นตัวจ่ายรอบวงว่างั้นเถอะก็คือจ่ายให้กับทุกคนนะครับเสียให้ทุกคนเลยโอเคไหมก็คือมีเพียงแค่ไม่เกิน 5% นะครับที่อยู่รอดได้นะครับแล้วก็อาจจะมีเพียงไม่เกิน 1% นะครับที่สามารถทำกำไรจากตลาดอย่างยั่งยืนได้เนาะโอเคทีนี้ในส่วนของนักเทรดรายย่อยเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลของนักเทรดรายย่อยได้นะครับอย่างเช่นกลยุทธ์ในการเทรดนะครับกลยุทธ์ในการเทรดของนักเทรดรายย่อยเนี่ยเราสามารถรู้รูปแบบการวาง stop loss หรือว่าจุด take profit ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถรู้ข้อมูลตรงนี้หรือว่าศึกษากลยุทธ์ของนักเทรดรายย่อยได้เนี่ยเราอาจจะสามารถวางแผนในการเข้าเทรดหลังจากที่รายย่อยโดน stop loss ได้นะครับอย่างเช่นสมมติว่ากราฟเนี่ยเป็น sideway แบบนี้ใช่ไหมครับรายย่อยส่วนมากเนี่ยก็จะมองว่ามันเป็นแนวต้านถูกไหมเวลาราคาขึ้นมาแตะอาจจะเกิด price action กลับตัวลงแล้วเขาก็อาจจะต้องวาง order sell เนาะแล้วก็วาง stop loss เนี่ยไว้เหนือแนวต้านหรือว่าเหนือ price action ตรงนี้ทีเนี้ยในส่วนของเราจะเข้าแบบไหนเราก็อาจจะรอให้รายย่อยเนี่ยกลยุทธ์ของนักเทรดรายย่อยทั่วไปนะครับเขาโดน stop loss ก่อนอย่างเช่นเราจะต้องมองให้เหนือกว่าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือมองว่าเทคนิคของรายย่อยเนี่ยจะต้องโดน stop loss ก่อนที่จะกลับตัวลงแบบนี้เราก็จะเป็นการเข้าเทรดหลังรายย่อยเนาะนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่รายย่อยหมู่มากโดน stop hunt หรือว่าโดนล่า stop loss เนี่ยก็จะเป็นเวลาที่เราได้ออเดอร์นะครับโอเคเนาะหรือว่าสามารถหาข้อมูลเรื่องทิศทางการเทรดของรายย่อยหมู่มากได้ไม่ว่าจะเป็นจำนวน position ของรายย่อยหมู่มากณเวลานั้นนะครับซึ่งเราสามารถที่จะศึกษาเพิ่มได้จากเรื่องของ market sentiment นะครับซึ่งจะมีอธิบายในส่วนของเนื้อหา market structure เนาะโดย การศึกษาข้อมูลตรงนี้เราสามารถเอาไปใช้ในการเทรดช่วงที่ตลาดเป็นเทรนได้นะครับ อย่างเช่นสมมติว่าณขณะนั้นนะครับราคามีการลากเป็นเทรนเลยรุนแรงมากแล้วรายย่อยหมู่มากเนี่ยกำลังติดออเดอร์ buy อยู่นะครับอาจจะ 70 80 90% ก็ได้ สิ่งที่เราจะทำคืออะไร เราจะ sell อย่างเดียวนะครับตอนนั้นโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็น logic หรือว่าแนวคิดเบื้องต้นนะครับในการศึกษาเกี่ยวกับกลยุทธ์ของ player นะครับอย่างแรกก็คือเราต้องรู้ก่อนเนาะว่า player ในตลาดมีใครบ้าง เราสามารถหาข้อมูลอะไรได้บ้าง เอาง่ายๆก็คือมี Big Player อยู่ 5 รายนั่นแหละ ส่วนของเราเนี่ยก็คือรายที่ 6 ทีนี้เรารู้แล้วว่าใครเป็นคนจ่ายเงินให้กับตลาดใช่ไหม เราก็ไปหาจุดอ่อนของกลุ่มนักเทรดรายย่อยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถศึกษาหาข้อมูลได้ก็คือกลยุทธ์ของนักเทรดรายย่อยที่มีแชร์กันทั่วไปถูกไหมกลยุทธ์ที่นักเทรดรายย่อยสามารถใช้เขาวาง stop loss ตรงไหน เราจะวางให้เหนือขึ้นไปอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไกลเกินไปจนเราไม่ได้เทรดนะก็คือเราจะวางเหนือไปอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคเนาะต่อมานะครับในส่วนของกลยุทธ์นักเทรดรายย่อยนะครับคือหนึ่งในสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะครับโดยไม่ว่าจะเป็นการเทรดด้วย price action นะครับหรือว่า demand supply หรือว่าการเทรดในช่วง sideway อย่างเช่นกลยุทธ์นักเทรดแนวรับแนวต้านก็แล้วแต่ครับรวมถึงการใช้ chart pattern นะครับอย่างเช่น QM ใช่ไหมก็คือนักเทรดรายย่อยเนี่ยเขาก็จะเทรดบริเวณไหล่ซ้ายกับหัวใช่ไหมครับหรือว่าการเทรด breakout เช่นราคาเนี่ยเกิดการกระชากขึ้นใช่ไหมครับ sideway แล้ว breakout ขึ้นเนี่ยเราก็กด buy follow ตามเนาะหรือว่าแม้กระทั่งนะครับนักเทรดที่ใช้กลยุทธ์ในการเทรดช่วงข่าวนะครับเขาอาจจะมีการวิเคราะห์ภาพรวมของเศรษฐกิจใช่ไหมแล้วก็มีการเข้าออเดอร์ก่อนเนาะอย่างเช่นอาจจะบอกว่าวันนี้ทองน่าจะขึ้นถูกไหมเขาอาจจะมีการฝากเงินเข้าไปแล้วก็ bet เลยว่าวันนี้ทองขึ้นแน่นอน ถ้าเกิดเขาผิดพลาดเนี่ยเขาก็จะเสียเท่ากับเงินที่เขาฝากเข้าไปใช่ไหมครับอาจจะ stop loss ด้วยระยะที่ไม่ไกลมากว่าเวลาชนะเนี่ยเวลาถูกทางเนี่ยมันอาจจะพุ่งไปไกลทำให้เขามี reward ที่คุ้มค่าเนาะหรือว่าบอกว่าทองเนี่ยจะต้องลงวันนี้อาจจะมีการเข้าออเดอร์ก่อนใช่ไหมเพื่อ bet เลยว่าวันนี้จะถูกทางหรือเปล่าใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ต่างๆที่เราเนี่ยจะต้องมีการศึกษานะครับว่าเขามีการ set up แบบไหนมีจุด SL แบบไหนนะครับเราจะได้เผื่อจุดเข้านะครับมากกว่าตำแหน่งที่นักเทรดรายย่อยหมู่มากเขาใช้กันนะครับเวลาที่เขาโดน stop hunt เนี่ยเราจะได้ไม่โดนด้วยเนาะหรือว่าอย่างน้อยเราจะต้องเป็นคน stop loss คนสุดท้ายนะครับหรือว่าในบางกรณีเนี่ยเราอาจจะมองกลยุทธ์ของนักเทรดรายย่อยเนี่ยเป็นทิศทางการเทรดตรงข้ามก็ได้อย่างเช่นเรามองว่าจุดเนี้ยจะมีตำแหน่งของนักเทรดกลยุทธ์ฝั่ง sell ใช่ไหมเขาอาจจะ sell QM ลงมาเราอาจจะ buy กลับขึ้นไปแบบนี้นะครับก็ได้นะเราจะมองว่ามีคนเทรด QM ตรงนี้ใช่ไหมเราจะรอให้นักเทรด QM เนี่ยเขา sell ลงมาแล้วเราก็ใช้จุด TP ของ คนเทรด QM อ่ะเขาจะ TP ตรงนี้เนาะตรงแนวนี้ใช่ไหมเราก็ใช้จุด TP ของนักเทรด QM buy กลับขึ้นไปนะครับแบบนี้เนาะซึ่งผมก็จะมีสอนในเนื้อหาที่ลึกลงไปอีกโอเคครับมาถึงตรงนี้เราจะได้เห็นความสำคัญของการศึกษาเทคนิคพื้นฐานแล้วนะครับว่ามีความสำคัญต่อการเทรดในอนาคตของเรายังไงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา Advanced เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้กลยุทธ์ของรายย่อยการวาง SL TP หรือว่า logic ในการเข้าเทรดนะครับเราจะได้ไม่ต้องโดนล่า Stop Hunt นะครับเหมือนกับรายย่อยหมู่มากนะครับแล้วก็ในส่วนของการเรียนรู้เกี่ยวกับกลยุทธ์ของ รายย่อยหมู่มากนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงทีละคลิปนะครับจะได้ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ